โดยก็น้องธงเพิ่นก็ได้ตัดสินใจสิไปเฮ็ดทานคือเว้าเนี่ยเนาะ
โดย
ทางน้องธงก็บ่ได้โทรคุยกับทางติดต่อทางทีมงานบ่าวเตียงเนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสู่คนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน มาบ้านสายบุญคือเก่าพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็โอ้เงียบเหงาบ่มีไผมาเลยมื้อนี้ทางน้องพามีก็บ่เห็นจักไปทางใดบ่ทางน้องพามีก็บ่เห็นจักไปทางใดพี่น้องตอนนี้สะบุญสิไปเข้าไปหาทางน้องธงเพิ่นเนาะสิไปถามเพิ่นว่าเป็นแนวใดเนาะเรื่องกระต๊อบกระแต๊บนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่ามีญาติพี่น้องอีหยังอยากมาอยู่กระต๊อบเพิ่นเดี๋ยวสิไปทักทายทางน้องเลยสิไปถามน้องว่าน้องเพิ่นสิอนุญาตให้ทางเพิ่นมาพักมาเซาบ่น้องก็ยังสิเผาถ่านคือกันพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวสะบุญสิไปถามทางน้องธงเพิ่นเลยเนาะน้องเพิ่นอยู่เฮือนบ่เด้มื้อนี้โดยโอเคเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ยครบทีมพอดีพี่น้อง ลูกชายข่อยสบายด
โดยสบายดี
ี มาแต่ทางใดเด้คือแต่งตัวหล่อแท้มื้อนี้
มาแต่เซโน
มาแต่เซโนคือบ่เห็นกันซะมาฮอดเดี๋ยวนี้บ่
แม่น
อ๋อได้หยังเด้มาคือหอยโล้นต้นเต้นแท้นี่
ได้แนวอยู่
มาต้อนแม่บุญบ่
แม่นแม่บุญได้มาป้อนลูกบ่น่ะ
อ๋อ โดยกำลังหิวพอดีตอนมากับไผเนาะบ่าวเท่บ่
มากับบ่าวเท่
โอ้บ่าวซีอยู่ทางในบ่าวเท่ผู้โอ้เอาสบายดีเนาะโดยตอนนี้แม่บุญก็สิเข้าไปหาทางน้องธงก่อนเด้อเพราะว่าสวยเลยสายเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเนาะน้องพามีเบิดหาก็มาฮอดโดยอืมหมู่บ้านสายบุญเฮือนแต่ละหลังมีแต่หลังงามๆเฮือนสาวหล่าสาวตุ๊กสาวซาแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิเข้าไปทางเฮือนน้องธงสะก่อนเนาะอืมอยู่เฮือนพอดีอืมอยู่เฮือนพอดีนั่งพร้อมหน้าพร้อมตาน้องๆก็อยู่เฮือนบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้โอ้ตะมื้อนี้แดดเนาะพี่น้องเฮือนน้องธงนี่เบิ่งงามเข้าไปก่อนโอ้พากันนั่งอยู่หันพากันกินข้าวกินน้ำเด้อบ่เด้มื้อนี้เฮ็ดอีหยังอยู่เด้เนาะป้าเฮือนซานสะอาดแท้มามื้อนี้ทำความสะอาดแต่เช้าบ่มื้อนี้พากันนั่งใส่ลายอยู่
โดยโดย โดยโดย
ไปดี
โดยป้ามันยังคือคืองามแท้มื้อนี้พากันอาบน้ำบ่เกลี้ยงสู้ซอยนี่ล่ะน้อยป้าบ่ได้ตัดผมให้ก่อนนี่ผมทางตาได้ได้นี่ มีบ่มีตัดสิตัดผมให้นี่
บ่มี
บ่มีโอ้โดยพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่หึกินข้าวแล้ว
ยังบ่ได้กิน
อ้าวคืออยู่สวยแท้พี่ยังคือบ่กิน
แต่แลบอกว่าให้ให้
โอ้โตะ เป็นหยังคือพากัน คือบ่มัดผมในอีหละมันทางตานะอะขนมก็มาเกี้ยงอะมาต่อนะ
ใจ
โดย อ้าวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ หึ
เป็นไข้นายครูบอกว่าบ่ไปก็อย่า
โอ้ไข้บ่มื้อนี้
โดย
อ้าวกินกินยาแล้ว
เอื้อยแดลืมซื้อ
อ้าวน้องธง แล้วไปซื้อยามาให้น้องกินเด้อ หลานน้อยเด้บ่ได้เป็นไข้บ่ หึ บ่ได้เป็นบ่อีหล่ะมันยังคือบ่ปาก
ผู้นี้ก็เป็นคือกัน
อ้าวมีแต่คนเป็นไข้มื้อนี้ ห่าน
อ้าวแฮ่งไอ
อ้าวบาดนี้เอ้า พากันเป็นไข้เบิดสองคนบาดนี้ฮะเอ้าไปอนุญาตไปไอก่อนอ่ะสิหันมาทางน้องธงบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นแนวใดบัดนี้ ฮู้ข่าวฮู้ข่าวทาง เบาเตียงอยู่บ่ หึ
ก็ อันนี้ก็รู้อยู่แต่ว่า บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
บ่ได้โทรถามบ่
ก็ยังบ่ได้โทรถามย้านเพิ่นยังคาหั้นแหละ
โดยถ้าว่ามีเวลาโอกาสก็โทรถามข่าวถามคราวเพิ่นเด้อ
โดย
โดยอะบัดนี้ก็ อย่ามาทางนี้อีกแหน่อีหล่ะมาทางอ้ายพี้โดยเนาะ อ้าพากันเป็นไข้เบิดสองคนยังบ่ได้กินยา บ่ อ้าวบัดนี้ น้องก็บ่สบายบัดนี้เอ้า เป็นไอยาก็ยังบ่ได้กินพอก้อนเป็นไข้แต่มื้อใดนี่
ตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์
แต่มื้อวันอาทิตย์มื้อนี้วันหยังแล้ว
วันพุธ
อ้าวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่วานนี้ก็บ่ได้ไปบ่
โดย
อืมให้เอื้อยแหละซื้อยามาให้กินเด้ออีหล่าเด้อจะได้เซาไข้เด้อ บัดนี้น้องธงเป็นจั่งใดเด้เรื่องกระต๊อบน้อยเจ้าเนาะได้ยินข่าวว่าสิมีผู้พักผู้เช่าบ่ล่ะ
บ่ให้ไผพักแล้วบัดนี้สิไปเฮ็ดถ่านแล้ว
อ๋อเจ้าสิไปเฮ็ดทานแล้วเจ้าย้านบ่มีบ่อนพักบ่
โดย
อ๋อแม่นไผน้ออันเว้าว่าสิมาพักน่ะ
ก็ เอ่อ อันนั้น พี่น้องของป้าเด้
โอ้
เพิ่นว่า อ่า อิหยังเกาะ อ่า น้องของผัว ผัวเก่าเพิ่นบ่
โดยพี่น้องทางป้าบ่พี่น้องทางผัวเก่าเพิ่น
โดย โดย
โอ้แล้วเพิ่นอยากมาขอพัก
โดย
อ๋อวันนี้เจ้านั่นสิไว้ไปพักเองเพราะว่าเจ้ายังสิไปเฮ็ดทานอยู่บ่
โดย
อ๋อ
ทางพ่อเฒ่าก็ ก็ว่าสิมาอยู่เดะล่ะ
โอ
แต่บ่รู้ว่าเพิ่น้สิมามื้อใด
เจ้าก็ไปเฮ็ดท่าเพิ่นก็ได้เด้อ
โดย
โดยบ่อนนั่นก็ถือว่าไว้เป็นบ่อนพักบ่อนเซาของตัวเองเนาะ
โดย
สิสิบ่ให้เพิ่นพักบ่บัดนี้
สิบ่ให้พักแล้วบัดนี้สิพักเองบัดนี้
โอ้ สิเก็บไว้เองเนาะ
โดย
โดยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ยังสิไปเฮ็ดเวียกอยู่หั้นก็ย้านบ่มีบ่อนพักคือกันเนาะ ถ้าว่าเพิ่นพักแล้ว
โดย ตอนเที่ยงนี้สิไปถางป่าอยู่หั้นอยู่
อ๋อ เจ้าสิไปถางป่าบ่ ถางให้มันแปลนแม่น
สิไปถาง อ่า หม้องอันจูดถ่านนี่แหละ
โอ้ โดยสิไปเตรียมไว้แล้วเนาะแม่นๆๆเตรียมไว้พอได้
โดย
ช่วงนี้ถ่านมันก็เป็นราคาอยู่ เนาะ ถ่านเป็นราคาอยู่ก็ไปเฮ็ด
โดย
บ่อนนั้นก็ถือว่าไว้เป็นบ่อนพักบ่อนเซาเนาะ เผื่อว่าเราไปเวลาเราไปคุมถ่าน ถ้าว่าจูดแล้วก็ต้องได้นอนเฝ้าบ่น้องธง
โดย ก็ได้
ลองกินเบิ่งแหน่นะ
ได้นอนเฝ้าหั้นแหล้ว
อ๋อ อืม สิได้นอนเฝ้าแหล้วเนาะ คันได้จูดถ่านเนาะ
โดย
ฮ้องว่า โอ้ ตอนนั้นน่ะเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิมาพักอยู่หั้นบ่
ก็ตอนแรกก็ ก็ยังบ่รู้นำเพิ่น เห็นเพิ่นไปอยู่
อืม
อั่น อยู่ในกระต๊อบน้อยหั้น
อืม ตอนนี้เพิ่นพักอยู่ไสคะ เพิ่นพักอยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะ
ก็อยู่ในกระต๊อบหั้นแหละ กระต๊อบ
กระต๊อบเจ้าหั้นบ่
กระต๊อบน้อยน้อยหั้นยังบ่ได้เปิดให้เพิ่นอยู่นะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
กระต๊อบที่ อ่า มีจั่ง อั่น
อ๋อ
ต่ำต่ำหั้นนะ เพิ่นเฮ็ดมัน
โอ้ แต่หากความคิดเจ้านั่นสิเอาไว้พักเอง
โดย
เจ้าสิบ่ให้เพิ่นแล้ว
โดย
อื
หมากนั่นน่ะมันสุกแล้ว
ม
มันสุก
อืม โดย ๆ เนาะ
มันบ่เห็นส้ม
ตัดสินใจคักแล้วบ่ว่าสิบ่ให้เพิ่นพัก
ก็ตัดสินใจคักแล้วว่าสิบ่ให้พักแล้ว
โดย เพราะว่ามันเป็นเรือนของเราเนาะ ถ้าว่าเราให้เพิ่นพักแล้ว
โดย
บัดเราอยากไปอยู่ คันเราสิบอกให้เพิ่นออกก็มันเป็นอันบ่ดีเนาะน้องธง
โดย
โดย ก็มันก็ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเจ้าเนาะ มันเป็นเรือนของเจ้า เราก็บ่รู้นำน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย
จักน้องเพิ่นตัดสินใจผิดใจถูกก็แล้วแต่น้องเพิ่น เพราะว่ามันเป็นเรือนของเพิ่น โดยเนาะพี่น้องเอ้ย ป๊า กิน คันเจ้าไข้เจ้าอย่าฟ้าวกินขนมเด้ออีหล่า เพราะว่าซื้อขนมมาต้อนพร้อมกินหมากเกี้ยงได้ โดย ทั้งขนมน่ะย้านว่ามันหวาน หรือว่าใส่ตู้เย็นไว้ขนมมันจั่งแซ่บ อืม เฮ็ดหยอกน้องเด้ทางน้องธงก็ได้
อ้าว บ่แม่นหยอกแล้วเก็บไว้แล้วย้านเขากินนี่นะ
อืม เออ ย้านน้องกินเอาไว้ก่อนเด้อ เอ้าตกลงแล้วฮะ
อ้อ
เพราะว่ามันหวานเนาะ ย้านน้องกินแล้วย้านพิษไข้เดะ เพราะว่าไอพร้อม อืม
เป็นไออยู่บ่ให้กินขนม
ตัดบ่ผม แม่บุญสิตัดให้ ตัดบล็อกเลยลูก ป๊า มื้อนี้อาบน้ำอาบในมัดผมให้เด้อ ให้มันเกลี้ยงมันไกวเด้อ พากันมัดเด้อ บัดมันแห้งเด้อ สระหัวบ่ หึ ลิน เจ้าสระหัวบ่ อ๋อ เป็นไข้อยู่ก็สระหัวบ่ มันแห้งเดี๋ยวมัดไว้เด้อ มันจั่งบ่มะยุมะยะเด้อ อื้อ อาบน้ำเกลี้ยงเด้อมื้อนี้ สะอาดสะอ้านอาบแบบนี้คุมื้อเด้อ สระซุมื้อเด้อหัวน่ะเด้อ เหาจั่งสิบ่มี จั่งบ่ทันพาน้องกินข้าวอยู่
ยัง ว่าสิออกไปซื้อของกินอยู่
อืมไปซื้อของกินบ่
โดย
เออ จักหน่อยออกไปนี่ก็ยังบ่ทันได้กินคือกัน อืม เรื่องกระตอบ เอ๊ย เรื่องกระต๊อบอิหยังก็คือถือ
กระตอบ
<laughs> ถือว่าแม่นว่าบ่ให้เพิ่นอยู่แม่นบ่น้องธงเนาะ
โดย
ก็บ่ได้ว่าใจจืดใจดำดอกเนาะ
โดย อีกสี่ห้ามื้อก็สิไปเฮ็ดถ่านแล้ว
โดย ย้านบ่มีบ่อนพักเนาะ
โดย
ก็ตัดสินใจคือว่าบ่ให้เพิ่นพักแม่นบ่น้องธง ให้เพิ่นหาบ่อนใหม่เนาะ
โดย โดย
โดย เพราะว่ามันเป็นที่ของเราเนาะ
โดย
โดย เอฟ ซี ทุกคนหลายคนเพิ่นก็ทักมาหาทางเจ้าอยู่บ่ว่าเรื่องกระต๊อบอิหยังโอ้
โดย
ก็ฝากบอกเพิ่นไปว่าน้องธงบ่ได้ให้เพิ่นพัก ก็บอกเว้าไปทาง
โดย
เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
โดย
อะ เรื่องกระต๊อบนี่น้องธงบอกออกมาบอกแม่ๆเอฟ
โดย
ซี เพิ่นว่า
ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ทางน้องธงก็สิไปอยู่แล้วก็เลยบ่อยากให้เพิ่นอยู่บัดนี้นะ ทางน้องธงก็ตัดสินใจแล้วว่าสิไปเฮ็ดถ่านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ตอนนี้ทางน้องธงก็กำลังเตรียมแบบสั่งไม้สั่งหยังมาแล้ว แล้วก็วานนี้ก็ทางน้องธงก็ไป อั่น ถางได้หน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยแม่มัน
ถางป่าสิ เอ่อ กองถ่านใส่นี่แหละ
โดย แล้วก็ตอนนี้ก็จักหน่อยก็สิไปอีกบ่
โดยจักหน่อยนี่ก็สิไป
ของไผเลย
โดยเพราะว่าเราเฮ็ดไปพอมีรายได้เนาะ
ถางป่าอีก
พอได้ซื้อเนาะน้องธงเนาะ
โดย
พอได้เงิน
โดย
ถ้าว่าเราอยู่ไปซื่อซื่อซี้ก็มันบ่มีเงินบ่มีหยังเนาะ
โดย
โดยก็เฮ็ดไปเด้อน้องธงก็สู้สู้ต่อไปเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
โดยเป็นกำลังใจให้ทางน้องธงเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าใจจืดใจดำบ่ให้เพิ่นพักเพิ่นเซา
โดย
พี่น้องก็ต้องเข้าใจน้องเพิ่นนำเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเรือนของเพิ่น ก็เป็นสิทธิ์ของน้องธงนำ เพราะว่าเพิ่นสิไปพักอยู่ เพิ่นสิไปเฮ็ดถ่านแล้ว ตอนนี้กำลังกะเกียมกำลังถางบ่อนขวัดถ่านขวัดหยังเนาะ โดยเรือนหลังนั้นก็คือว่าสิไว้พักเองเนาะ
โดย
ก็ถือว่า
โดย
บ่มีหยังสงสัยอีกพี่น้อง มื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายคนเนาะ โดยก็น้องธงเพิ่นก็ได้ตัดสินใจสิไปเฮ็ดถ่านคือเว้าหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
ทางน้องธงก็บ่ได้โทรคุยกับทางติดต่อทางทีมงานบ่าวเตียงเนาะ
โดย ยังบ่ได้ติดต่อเพราะว่าเพิ่นยังคาเวียกอยู่ หว่างเช้านี้ก็บ่เสียงโทรมาก็ยังบ่ได้ถามเพิ่น
โดย
ก็
อ๋อ
ถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดทางบ่เตียงก็เพิ่นก็ยังคาเวียกอยู่ก็บ่อยากโทรไปรบกวนเพิ่นแหน่
อ๋อ
คาก็เรื่องอันนั้นแหละ เคลียร์อันเรื่องอันนั้นแหละ เพิ่นอุบัติเหตุหั้นนะ
จั่งใดก็ให้เพิ่นสู้สู้เนาะ เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อน้องธงให้ทางบ่าวเตียง
โดย โดย โดย
อะ นี่ก็เราก็
โดย
ให้ทางน้องธงเพิ่น
โดยก็ให้บ่เตียงสู้สู้เด้อ ให้ผ่านอันเรื่องแบบนี้ไปไวไวเด้อทางบ่เตียง ทางน้องธงก็บ่เคยลืมเนาะ ที่ทางบ่เตียงเพิ่นมีบุญคุณกับน้องธงก็ให้เพิ่นสู้สู้เนาะ ก็ให้เพิ่นสู้ๆเนาะอ่าให้ผ่านไปด้วยดีเนาะอันเรื่องเลวร้ายแบบนี้เนาะ
โดยเรื่องอุบัติเหตุก็บ่มีไผอยากให้เกิดเนาะ
โดย โดย โดย
ทางน้องธงก็ให้กำลังใจทางเบาเตียงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยขอให้เพิ่นสู้ต่อไปทั้งทีมงานของเพิ่นทีมงานสายบุญเพิ่นที่ไปนำกันในน้องธงเนาะก็
โดย โดย โดยก็ให้เพิ่นอันเดินทางปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละ
โดย โดยก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนำเนาะอยู่ทางพู้นเนาะโดยเราก็อยู่ทางนี้ก็เอากำลังใจส่งไปให้เพิ่นเนาะน้องธง
ทางทีมงานเพิ่น โดย โดย โดย
สู้ๆเนาะอะแม่บุญก็สิได้กลับคือกันเนาะอะสบายดีเด้อ
โดยสู้ๆโดย โดยสบายด
โดี ยสบายดี อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ได้คุยกับน้องธงเพิ่นเรื่องตูบน้อยตูบหยังว่ามีผู้อยากมาพักมาเซาน้องก็ว่าสิเก็บไว้พักเองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิพักเองของเพิ่นโดยป๊าเต๊อะเพิ่นก็ยังสิไปเพิ่นตอนนี้น้องก็ยังเตรียมตัวสิไปเผาถ่านอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็เลยว่าบ่ได้อนุญาตให้ไผพักเพิ่นน่ะเพิ่นสิไปพักเองเพิ่นน่ะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นปลูกต้นอันนี้นี่โอ้ยเนาะอื้อหากก็มารอบๆเรือนเพิ่นก็สะอาดสะอ้านขึ้นได้ทุกคนเนาะนี่ทางเรือนน้องธงเพิ่นก็สะอาดขึ้นแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ได้พากันทำความสะอาดเราก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วมามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทางน้องๆเพิ่นก็ได้โอ้ยทางพี่เพิ่นก็ไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นไม้เป็นจกเพิ่นก็ยังมีอยู่นี่นี่มีเสียมจกเสียมหยังเนาะอยู่นี่เรือนซานเพิ่นก็สะอาดขึ้นหลายกว่าเก่าอืมต้นไม้ต้นตอกเพิ่นอ่านี่เราก็มาเลาะเบิ่งต้นมี่ต้นม่วงกันโอ้รดน้ำใหม่ๆต้นมะม่วงมะเพ็ดก็เป็นดกอีหลีหมากเด่นหมากเขือเครือเอ้ยหมากเด่นเนาะหรือว่าหมากเป็นหมากดกอืมอันนี้บ่แม่นต้นใบขี้หูดบ่นี่เบิ่งดมเบิ่งก่อนอืมต้นใบมะขี้หูดใบกูดพี่น้องเอ้ยบ่หอมหรือว่าต้นมะนาวบ่บุอ่าต้นมะเขือได้ปิดเนียนแล้วบ่เด้นี่ปิดกินแล้วเนาะหมากมันหายไปแล้วอ๋อหมากพริกต้นนี้ดกอีหลีเพราะว่าดินแถวนี้ปลูกก็งามต้นมะม่วงปลูกก็งามโอ้คักๆอืมมีแต่ต้นมะเขืออันนี้เขากินบ่เป็นก็ให้น้องเพิ่นตัดออกเนาะมันเป็นต้นมะเขือคืนได้ทางเฮาเว้าเพราะว่ามันกินถ้าเฮาเฮ็ดส้มปลาแปะหรือว่าหม่ำอิหยังเนาะเราจั่งใส่มะเขือคืนโอ้โตปลูกผักปลูกมีเพิ่น สิพาเลาะเบิ่งรอบๆยังไงทางเฮือนน้องเพิ่นก็ โอ้ตัว ว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็สิไปทางบ่อน บ่อนที่ว่า เพิ่นสิไปเผาถ่านนี่แหละเนาะเพิ่นสิไปถางป่าถางหยังออกเพราะว่าบัดควัดถ่านควัดหยังแล้วมันก็ สิได้มีบ่อนกองบ่อนร่ายถ่านนำ อืม เบิ่งสะอาดสะอ้านงามตาทางหมู่บ้านสายบุญ ทางเฮือนน้องธง นี่ ทางพี่โอ้ตัว คักคัก เป็นหัวเป็นแค่ อืมเนาะ คักหลาย นี่ คักได้แถวนี่ป้านี่ นี่ก็ทางเฮือนสาวตุกเพิ่นบ่ฮู้ว่าไปไสเนาะมิดอิ่มซิมอยู่ เฮือนสาวตุก บ่ฮู้ว่าสาวตุกไปทางใดใส่กระเจล็อกกระเจเนาะก็บ่กล้าเข้าไปทางเฮือนเพิ่น โอ้เฮือนสาวตุกนี่ก็งาม พาก็เลาะเรียบๆไป หมู่บ้านสายบุญเงียบเหงาแล้วบ่มีคนมายังคาธุระปะปังอยู่ น้องธงอันนี้ ด้านข้างทางครัวเนาะทางตะเวนขึ้น ทางน้องเพิ่น แถวนี้เฮือนไผก็ยังบ่มีไฟเนาะ ไผแต่ละคนก็ยังใช้นำน้องธงอยู่ โอ้เฮือน หาก็เลาะมาเบิ่งเนาะเป็นที่เป็นทางเป็นหมู่บ้านอีกบ่โดนก็สิมีหลายหลังเฮือนก็ได้อันนี้ก็ก่อขึ้นแล้ว นี่พี่น้องว้าวเด้อ คักคักคัก มันมีเจ้าของหมดแล้วเนาะถ้าว่าไผมีเงินนี่พอมาซื้ออยู่อยู่นี่ โอ้คักหลายเฮาก็สิเลาะ อันนี้ก็เป็นอีกของเจ้าของหนึ่งก็ต่อออกมาจากเฮือนสาวตุกเพิ่น เฮือนสาวตุกก็บ่มีคนอยู่เงียบ ทางเฮือนสาวสาสาวหล้า โอ้เฮือนสี่หลังนี่ ไผเด้หลังใดงามกว่าหมู่เนาะ หากแต่ละหลังนี่ว่าคือกันเบิดทรงเดียวกัน อืม เฮือนซานลานแป้นมีแต่หลังงามๆ ทางน้องธงก็ได้คุยเนาะเรื่องกระต๊อบกระแต๊บเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ได้ให้ผู้ใดมาอยู่ดอกเพิ่นสิอยู่เองเพิ่นเพิ่นใกล้สิไปเผาถ่านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อ เดี๋ยวสิพาทุกคนเลาะเรียบเรียบเรียบก่อน อันนี้ก็มา นี่คือเก่า มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่น นี่ก็ทางหัวเพิ่นมุมทางนี้เนาะ บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันแน่ อ่า นี่เราก็สิมาเลาะเบิ่งทางข้างทางนี้ ทางข้าง ทางใต้หรือว่าข้างทางตะเวนตก อ๋อตัว ไปทางหลังพุ่นก็สิเป็นป่าเป็นดง เป็นดินดง โอ้ กว้างๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคักหลาย เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเนาะมีโอกาสมีเวลาสิพากันมาเก็บขยะ แถวนี่ ถุงลายขาวคนโตนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดมาก็มากินแล้วก็พากันมาถิ่มอยู่นี่เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเราสิพากันเก็บ ถุงขยะนี่ให้มันสะอาดสะอ้าน โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้แฮ่งเบิ่งแฮ่งงามหมู่บ้านสายบุญนี่สมกับขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านสายบุญ ที่ว่า ตั้งขึ้นมาสร้างขึ้นมาเป็นหมู่บ้านสายบุญ เที่ยวไปทางใดก็ โอ้ กว้างขวางมีเจ้าของเบิดทางผู้ เราสิพาทุกคนเบิ่ง มีแต่ถุงยางผู้ เดี๋ยวจักมื้อใดมื้อหนึ่งมีโอกาสชวนกันเก็บ มื้อนี้ก็ได้มาโอ้ลมนำน้องธงแล้วพี่น้องในเรื่องอัน อันนี้แหละ เราก็ได้มาโอ้ลมกับเพิ่นเรื่องกระต๊อบน้อยเพิ่นเนาะสุดท้ายนี่ก็เพิ่นว่าสิอยู่เองเพิ่นสิไปเฮ็ดทานแล้วเตรียมตัวแล้วตอนนี้ไปทางป่าทางหยังไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสุดท้ายนี้สาวบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อไปทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุญลาไปแล้วสบายดี